นี้การรับประเคนโยมจะต้องประกอบด้วยองค์ห้า องค์ห้ามีอะไรบ้างในตำราท่านแสดงไว้ นะพอกลางตำราโยมเนี่ยเป็นฉบับภาษาบาลีสมันตะภาษาธิกานะหลักสูตรของนักเรียน ประโยคปทหกปทเจ็ดปทแปด นะก็จะมีการ เรียนเกี่ยวกับเรื่องของพระวินัยในส่วนของอรรถกถานะสมันตะภาษาธิกา การประเคนมีองค์ห้ามีอะไรบ้างหนึ่ง ธามะมัชฌิมัสสะปุริสัสสะอุจจารณมัตตังโหติของนั้นสิ่งที่จะประเคนอยู่ มีน้ำหนัก ที่บุรุษผู้มีกำลังปานกลางสามารถที่จะยกได้ โยมเกตเนี่ย นำปิ่นโตมาถวายเนี่ยยกไหวนะ ยกไหวขนาดโยมเกตยกไหวไม่ต้องพูดถึงบุรุษผู้มีกำลังปานกลางนะยกไหวแน่นอนอย่างนี้เป็นองค์ข้อที่หนึ่ง สอง หัตถปาโสปัญญายติ หัตถบาทปรากฏ หัตถบาทเนี่ยบ่วงมือโยม ก็ไม่รู้ว่ามันขนาดไหน ท่านอธิบายไว้ ว่าบ่วงมือเนี่ยขนาดไหน ท่านบอกว่า อัฏฐเตยะหัตโถหัตถปาโสติเวทิตโพพึงทราบว่า หัตถบาทในนี้เนี่ยมุ่งหมายถึงหนึ่งศอกครึ่ง วัดจากพระใบเนี่ยหนึ่งศอกครึ่ง ฉะนั้นเวลาที่โยมมาถวายอาหารโยมบางคนบางท่านกลัวว่าจะใกล้พระเกินไปนู่นอยู่นู่นน่ะ พระบางรูปบางท่านก็ไม่พูดนะ ท่านอาจจะปิดวาจานะ ท่านใช้กาย โยมก็เฮ้ยมันจะเข้าใกล้พระเกินไปหรือเปล่าโยมก็ถอยพระก็ อะไรเนี่ยพระรูปนี้ โยมเข้ามาใกล้ๆหน่อยมันเกินหัตถบาทเดี๋ยว รับประเคนไม่ขึ้นอ่ะก็พูดไปสื่อสารไปโยมเคยเจอไหมที่พระไม่พูดอ่ะแต่พระใช้มือ ให้ขยับเข้ามาน่ะ ไอ้โยมผู้หญิงก็กังวลยิ่งมีข่าวอยู่ด้วยใช่ไหมจะถอยดีหรือว่าจะเข้าไปใกล้ดีนี่นะ ก็บอกไปโยมอยู่ห่างเกินไปนะไม่ได้องค์ประเคนโยมเข้ามาในหัตถบาทนี่หน่อยประมาณหนึ่งศอกครึ่งนะโยมนะจะเป็นโยมผู้หญิงหรือโยมผู้ชายก็ตามพอเข้ามาเนี่ยงั้นต่อไปถ้าพระท่านปิดวาจาโยมและเจออาการแบบนี้ตอนที่โยมจะไปบิณฑเอ้ยจะถวายอาหารให้เข้าใจเลยว่าท่านต้องการให้โยมเข้าไปในหัตถบาท นะฉะนั้นถ้าหากว่าโยมเห็น อาหารวางอยู่บนโต๊ะพระอยู่มุมหนึ่งของโต๊ะโยมอยู่มุมหนึ่งของโต๊ะให้โยมวัดไปเลยว่าเกินหนึ่งศอกครึ่งไหม นะ เพราะไอ้หัตถตยะหัตโถเนี่ยความหมายคือ สองศอกด้วยทั้งกึ่งใช่ไหม เนี่ยไอ้สองศอกด้วยทั้งกึ่งเนี่ยโยมฟังรู้เรื่องไหม เออนั่นแหละก็เลยแปลว่าศอกครึ่ง ไอ้สองศอกด้วยทั้งกึ่งนะเนี่ยไอ้สองศอกไอ้สองศอก สามศอกหรือสองศอก อ่า หมายความว่าอัฏฐตยหัตโถสองศอก สองศอกครึ่งไม่ใช่หนึ่งศอกครึ่งนะหนึ่งศอกครึ่งวัดจาก ตัวไป ไปที่บุคคลนั้นแต่ถ้าวัดจากด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งสองศอกครึ่ง หมายความว่า ไม่ใช่หนึ่งศอกครึ่งถ้าหนึ่งศอกครึ่งวัดจากข้างหน้าไปแต่ถ้าทั้งหมดบริบททั้งหมดให้วัดประมาณสองศอกครึ่งหรือสามศอกด้วยทั้งกึ่งเออ นี่ก็ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาสองศอกครึ่งนะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าอัฏฐเตยหัตโถเนี่ยที่บอกว่าหนึ่งศอกครึ่งจาก ด้านหน้าไป หนึ่งศอกครึ่งแต่ถ้าจากสี่ข้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยรวมไปเลยสองศอกครึ่งวัดประมาณนั้น ถ้าพระอยู่หัวมุมของโต๊ะ โยมอยู่อีกหัวมุมของโต๊ะ ถ้าเกินสองศอกครึ่งให้รู้เลยว่าขาดองค์ประเคน โยมยังไม่ต้องประเคนนะต้องมายืนใกล้ๆแล้วก็ยกประเคนท่านทีละอย่าง ประการที่สามนะ องค์อย่างที่สามก็คืออภิหาโรปัญญายติ ไทยของเราเนี่ยเดิมมากเราบอกน้อมถวายพอได้ยินคำว่าน้อมถวายโยมอ้อยจะต้องทำยังไง โยมเกศก็ต้องทำแบบนี้ใช่ไหม ถ้าไม่ทำแบบนี้คือไม่น้อมนะถ้าโยมเกศมาถึง หลวงพ่อ แบบนี้เลยเนี่ยชื่อว่าน้อมถวายไหม เราเข้าใจว่าไม่ได้น้อมถวายเพราะว่าเรายืนตรงๆนะแต่คำว่าอภิหาโรปัญญายติในที่นี้หมายความว่ายื่นให้ส่งให้ ถ้าโยมอ้อยถือมา เนี่ยเวลาที่โยมอ้อยมา อ่ะพระอาจารย์รับประเคนแต่โยมอ้อยไม่ยอมยื่นมาพระอาจารย์จะบอกว่ายังไง ยื่นมาหน่อยยื่นมาหน่อยใช่ไหม ยื่นมาโยมจะก้มหรือไม่ก้มไม่เป็นประมาณขอให้ยื่นมา อย่างเงี้ยเรียกว่าอภิหาโรปัญญายติการยื่นการส่งให้เนี่ยปรากฏ แต่คนไทยของเราเนี่ยมีปกติอ่อนน้อมไงน้อมถวาย <laughs> เนี่ยคนไทยของเราเห็นไหม คนไทยเราไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะ ยื่นให้มันไม่เหมือนไม่เคารพอ้าวน้อมสักหน่อยนะโยมนะ บางคนก็ก้มนะ ก้มนะก้มแบบแสดงความเคารพเต็มที่อันนี้เป็นความพิเศษของคนไทยเรา อีกองค์หนึ่งเทโววามนุสโสวาติรฉานคโตวากาเยนะวากายะปฏิพัทเทนะวา นิสักขิเยนะวาเทติ คนให้คนถวายเนี่ยจะเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานให้ด้วยกายหมายความว่าโยมก็ยื่นให้เลย จับให้เลยเนี่ยเรียกว่าให้ด้วยกาย แต่ถ้าหากว่า โยมต้องการถวายของแต่โยมจับถาดแต่ของที่จะถวายอยู่บนถาดอย่างนี้เรียกให้ด้วยกาย เกิดไม่อย่างนั้นโยมอยากจะโยนให้อ่ะ เออไปฝึกตีเทนนิสมา ติดพันมาโยนให้ซะเลย โยนให้ ถามว่าโยนให้ได้ไหม โยมโยนให้ได้ไหม ได้แต่โยมจะต้องอยู่ ในหัตถบาท อาจจะเป็นเพราะว่าพระก็เดินจงกรมอยู่ภายในเขตวัด โยมอาจจะไปทำธุระอย่างใดอย่างหนึ่งที่อยู่นอกกำแพงวัด ปรากฏว่า ก่อนจะไปทำงานน่ะ ได้แวะไปที่ร้าน ขายข้าวแกงหรือกะเพรามา พอจะไป ทำงานปรากฏว่าเจอหลวงพ่อจงกรมอยู่ไปมาไปมาศรัทธาโยม จะอ้อมไปทางหน้าประตูวัดไปไม่ทัน หลวงพ่อ โยมมีธุระเนี่ยจะไม่ทันแล้วเนี่ยหลวงพ่อช่วยรับประเคนหน่อยเอ้ยยังไงล่ะไอ้หนู เอาเดี๋ยวหนูจะโยนไปนะเออได้เลย และไปอยู่ในหัตถบาทนะเช็คหัตถบาทก่อนนะกำแพง ถ้าได้กำแพงหลวงพ่อยืนอยู่ในภายในกำแพงโยมอยู่นอกกำแพงแต่ได้หัตถบาทวัดไปไม่เกินสองศอกคืบ โยนไปเลยโยม ภาระของเราหมดแล้วจะได้หรือไม่อยู่ที่หลวงพ่อละรับแม่นหรือไม่แม่น ถ้าหลวงพ่อรับได้ ฉันได้โยมไม่มีโทษ แต่ถ้าอยู่ฟากคลองล่ะ เออ หลวงพ่ออยู่นู่นไอเราเคยเป็นแชมป์ ขว้างจักรใช่ไหมหลวงพ่อโยมไม่ ไม่สะดวกที่จะไปประเคนนะเนี่ยหลวงพ่อรับประเคนหน่อยอยู่ฟากคลองโยนไปแล้วหลวงพ่อรับฉันได้ไหมหลวงพ่อ ทำไมฉันไม่ได้ คงจะไม่มีคลองบ้านไหนนะกว้างแค่สองศอกคืบนะ คลองมันต้องใหญ่หน่อยใช่ไหมโอ้เป็นเมตรนี่ก็ยังพอนะถ้าสองศอกคืบไม่น่าจะเป็นคลองนะห้วยจะเรียกได้หรือเปล่านั้นน่าจะเรียกลำรางมากกว่าฉะนั้นถ้าได้หัตถบาททำได้ ถ้าหากว่าโยมท่านใดนะฟังว่ามีการประเคนโดยการโยนข้ามคลองไปเนี่ยอันนี้ไม่ถูกหรอกเพราะเกินอะไรเกินหัตถบาท พระสามารถรับยังไงโยมรับด้วยกายคือใช้มือรับเลยแล้วก็รับด้วยของด้วยเนื่องด้วยกายโยมสังเกตนะพอโยมมาถวายของที่นี่นะพอโยมเกตยื่นปิ่นโตมาใช้มือจับนะพระอาจารย์ก็ใช้นิ้วแตะ คือรับประเคนแล้วนิ้วแตะที่ปิ่นโตชั้นล่างก็เป็นอันรับประเคนทั้งเถา รับด้วยกายคือใช้นิ้วแตะรับด้วยกายโยมเกตเนี่ยใช้มือจับปิ่นโตส่งให้ เรียกถวายด้วยกายแต่เมืองไทยของเรานิยมใช้ผ้ารับจากโยมผู้หญิงอันนี้เป็นความ คุ้นเคยที่เราได้ศึกษาเราเรียนมาแต่ขอให้ทราบว่าแม้จะใช้มือรับก็ได้จะใช้ผ้ารับก็ได้ถ้าใช้มือรับเรียกว่ารับด้วยกาย ถ้าใช้ผ้ารับเรียกว่ารับด้วยของเนื่องด้วยกายเป็นผ้าเป็นต้นนะฉะนั้นองค์ประกอบของการประเคนมีหนึ่ง ของ มีน้ำหนักพอที่บุรุษผู้มีกำลังปานกลางยกได้สอง คนถวายกับคนรับอยู่ในหัตถบาทของกันและกันสามมีการยื่นให้หรือมีการน้อมถวายสี่ เทวดามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน น้อมถวายหรือให้ด้วยกายด้วยของเนื่องด้วยกายหรือโยนให้ห้า ภิกษุรับประเคนด้วยกายหรือของเนื่องด้วยกายครบองค์ห้านี้ พระภิกษุฉันอาหารนั้นๆได้โดยที่ไม่มีโทษในเพราะไม่ได้รับประเคนอันนี้ก็นำมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ การรับประเคนมีองค์ห้า เพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่าการศึกษาธรรมวินัยเนี่ยมีความจำเป็นโดยเฉพาะการอ้างอิงจากหลักฐานคัมภีร์ อย่าได้พูดเองนะเพราะว่าถ้าพูดเองอาจจะถูกก็ได้ผิดก็ได้แต่ถ้าเราพูดตามคัมภีร์เนี่ยแน่นอนว่า คัมภีร์ที่ท่านได้รจนาไว้เนี่ย พระเถระผู้มีความรู้ท่านได้กลั่นกรองไว้ดีแล้ว งั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธก็ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พระไตรปิฎกผ่านตำรับตำราที่มีการรจนาไว้เป็นลำดับของพระบาลีอรรถาฎีกา อย่าได้กล่าวอธิบายพุทธพจน์เองเพราะการกล่าวอธิบายพุทธพจน์เองอาจจะเป็นการกล่าวผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากวัตถุประสงค์ของพระองค์ก็เป็นได้